เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ผมถูกสามล้อชนท้ายบังโคลนสามล้องออย่างที่เห็นเลยครับ ฝากระโปรงท้ายและกันชนท้ายของผมมีรอยบุบและรอยสีถลอก กันชนท้ายสะดุ้งหลุดออกจากตำแหน่ง
ผมโทรเรียกประกันรถของผม สินมั่นคง มาเร็ว เคลมเร็ว ประทับใจมากครับ
คู่กรณีก็โทรแจ้งประกันของเขา ซึ่งเป็นตัวแทนเป็นเอาท์ซอร์สเป็นตัวแทนของบริษัท FPG ประกันภัย หลังจากสำรวจภัยและเซ็นเอกสารรับทราบแล้ว ผมก็ติดต่ออู่ได้คิวเข้านำรถเข้าซ่อมวันที่ 26 กันยา 2565 ใช้เวลาซ่อมรถ 6 วัน วันที่ 1 ตุลาไปรับรถ หลังจากรับรถมาแล้ว ผมก็ search หา FPG ประกันภัย พบว่าสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อาคารธนิยะ สุรวงศ์กรุงเทพ ผมก็เตรียมเอกสาร เรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ ก็มีสำเนาบัตรประชาชน ใบขับขี่ สมุดธนาคาร สำเนารายการจดทะเบียนรถ สำเนากรมธรรม์นะครับ ถ้ามีทำภาคสมัครใจไว้ เอกสารการซ่อมให้ขอจากอู่ ทุกใบนะครับ แจ้งอู่ว่าเราจะเรียกค่าเสียหาย ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ รถเก๋งจะได้ไม่น้อยกว่าวันละ 500 รถรับจ้างจะได้ไม่น้อยกว่าวันละ 700 ถ้ารถเกิน 7 ที่นั่งจะได้ไม่น้อยกว่าวันละ 1,000 หลายท่านอาจจะบอกเอ้ยมันน้อยจริง มันน้อยเกิน ถ้าท่านมีบิลค่าใช้จ่ายในการเดินทางจริง เป็นต้นว่าท่านไปเช่ารถยนต์มาใช้วัน 1,000 กว่าบาท ท่านก็สามารถเอาบิลนั้นมาแจ้งยื่นเพื่อขอสินไหมเพิ่มเติมได้ ส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบริษัทประกันภัยนั้นๆครับ
ในกรณีรถฝ่ายผิดไม่ได้ซื้อประกันภาคสมัครใจไว้ รถฝ่ายถูกจะต้องเรียกเงินค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจากรถฝ่ายผิดเองนะครับ
เมื่อผมมาถึงบริษัท FPG Insurance ซึ่งปัจจุบันบริษัทได้เปลี่ยนชื่อเป็น Star Insurance Company เรียบร้อยแล้ว ป้ายดิสเพลย์ด้านหน้าอยู่ระหว่างการเปลี่ยน ยื่นเอกสารให้ฝ่ายสินไหมก็นั่งรอไม่นานครับ ไม่ถึง 10 นาที เจ้าหน้าที่ฝ่ายสินไหมก็ถือเอกสารออกมาแจ้งว่ารถเข้าซ่อม 6 วันได้รับเงินชดเชยวันละ 500 รวมเป็นเงิน 3,000 จะใช้วิธีการโอนเงินให้ทางบัญชีธนาคารภายในวันที่ 18 ตุลาคม ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับรถที่ไม่ได้ทำประกัน ถ้าท่านเป็นฝ่ายผิดจะถูกฝ่ายถูกเรียกเงินค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถจากท่านได้
ดังนั้นขอให้ทุกท่านทำประกันไว้นะครับ อย่างน้อยประกันชั้น 3 ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำประกันเลย
ประกันช่วยอะไรได้มากกว่าที่ท่านคิด ผมไม่ได้เป็นหมอครับ แต่ผมเป็นห่วงหากท่านเป็นฝ่ายผิดแล้วรถท่านไม่มีประกัน